ยืมเงิน dtac กดอะไร มาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้อยู่กับเรา Toei over ค่ะ ในวันนี้ก็จะพาทุกคนมากดยืมเงินในเครือข่าย dtac นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเครือข่ายนี้กดยืมเงินง่ายมาก เพราะว่าเขามีบริการใจดีให้ยืมเนาะ ถ้าหากเราพร้อมแล้วให้เรากดไปที่แอปการโทรของเราได้เลย ตัวนี้นะคะ กดแตะเข้าไป จากนั้นให้ทุกคนเนี่ยกดไปที่ดอกจัน110ดอกจันตามด้วยยอดเงินที่เราต้องการยืม สมมุติเราต้องการยืม10 บาทเราก็ใส่10และสี่เหลี่ยม พร้อมกดโทรออกค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราต้องการยืมเงิน20 บาทเราก็ใส่เป็น20สี่เหลี่ยมตามด้วยโทรออกค่ะ โอเคนะคะ และมีอีกวิธีการหนึ่งค่ะทุกคนเป็นวิธีการตอบรับอัตโนมัติเลย ตามวงเงินที่เราคงเหลือก็อันนี้เป็นวิธีการกดที่น่าจะคุ้นเคยกันเยอะ ก็คือให้ท่านผู้ชมกดไปที่ดอกจัน110สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก อันนี้จะเป็นระบบตอบรับอัตโนมัติ นะคะทุกคน อันนี้เป็นระบบตอบรับอัตโนมัตินะ สรุปสั้นๆง่ายๆ ก็คือ dtac มี 2 วิธีในการกดยืมเงิน วิธีแรกก็คือกดดอกจัน110ดอกจันตามด้วยวงเงินที่เราต้องการยืม จากนั้นใส่สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก ส่วนวิธีที่2นะคะก็คือดอกจัน110สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก อันนี้ระบบจะตอบรับอัตโนมัติค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ